สภาพอากาศวันนี้กรมอุตุเตือนฝนถล่ม 43 จังหวัดบ่ายถึงค่ำมาแน่ใต้หนักสุด กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมทุกๆท่าน พบกับรายงานสภาพอากาศกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยกันเป็นประจำครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังกับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและช่วยกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟัง รายงานสภาพอากาศกันเลยนะครับ สภาพอากาศวันนี้กรมอุตุเตือน 43 จังหวัดรับมือฝนฟ้าคะนองระหว่างบ่ายถึงค่ำเผยภาคใต้หนักสุด60% ของพื้นที่ ทะเลมีคลื่นสูง วันที่ 28 มิถุนายน 2564 กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า หย่อมความกดอากาศต่ำยังคงปกคลุมบริเวณประเทศลาวและเวียดนามตอนบน ลักษณะเช่นนี้นะครับทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีฝนตกหนักบางพื้นที่ขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ทำให้ภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในระยะนี้ โดยมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคใต้ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ฝุ่นละอองขนาดเล็กในช่วงของฤดูฝนการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันมีน้อยลง พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันนี้ถึง 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือนะครับมีฝนฟ้าคะนอง40% ของพื้นที่ ส่วนมากนะครับบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางเชียงรายพะเยาน่านแพร่ ตากกำแพงเพชร พิษณุโลกและเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับมีฝนฟ้าคะนอง40% ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลยนะครับหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญและอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34-38 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางนะครับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ในระหว่างบ่ายถึงค่ำส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทกาญจนบุรีราชบุรีและลพบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36-38 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกนะครับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีระยองจันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งในระหว่างบ่ายถึงค่ำ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ในระหว่างบ่ายถึงค่ำอุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-38 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ครับนี่ก็เป็นรายงานสภาพอากาศประเทศไทยประจำวันนี้นะครับวันที่ 28 มิถุนายน 2564 นะครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ยังรอฝนอยู่นะครับก็ขอให้มีฝนตกตามพื้นที่ที่ได้ประกาศไปเมื่อสักครู่นี้นะครับครับ สุดท้ายนี้กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีเงินใช้อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนตลอดปีและตลอดไปสวัสดีครับ